ลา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 ลองดู
ลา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 
เก่งอ่ะ งั้นขอไอมิ ไล่ขึ้นและไล่ลงด้วย เออ คราวนี้ขอ ลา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 
ลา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 
เฮ้ย you เก่งอ่ะ เคยเรียนแล้วใช่ไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ ทำไม you ทำได้ล่ะอ่ะขอที่หนึ่งสองสามไป ลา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 ไป
ลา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 
เก่ง คราวนี้ขอเพิ่มอีกทีหนึ่งสองสามไป ลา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 ไป
ลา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 
เอายากกว่าเดิมแน่คราวนี้เอายากกว่าเดิมขอ ลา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 
ลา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 
เอ้ยเอาอีกทีหนึ่งสองสามลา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 
ลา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 
หูดีมากเลยอ่ะอ่ะอีกทีหนึ่งสองสามไปดังลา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 
ลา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 
คราวนี้ลองสลับมีสระ R แล้วมีสระอะไรอีกให้ทาย R แล้วก็ A เออขอเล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 ดูซิจะได้สูงแค่ไหนหนึ่งสองสามไป
เลเลเล
เสียงสูงเนี่ยอ่ะเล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 
เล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 
ได้หมดเลยอ่ะคราวนี้ขอลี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 
เลเลเล
อ๋ออีกทีขอที่สูงลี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 
เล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 
หอยอ่ะคราวนี้ลองลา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 
ลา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 
อีกรอบอ่ะลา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 
ลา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 
เฮ้ยหูดีมากเลยคราวนี้ฝึกพลังอันนี้ผลักครู ผลักกันนะ อันนี้โอ้ยทำไมแรงเยอะอย่างเงี้ยลูกคราวนี้ อันนี้ลองยาแต่ผลักให้ครูประใส่ล้มเลยโอเคป่ะ กัดเอาให้เต็มที่เลยอะคราวนี้กดโน้ตก่อน ยา มีข้อแม้อันนี้ดูในกล้องก่อนอันนี้ยิ้มเห็นฟัน แล้วอันนี้กดข้างล่างลง ยิ้มเห็นฟันไว้ด้วย <laughs> เห็นฟันไว้ด้วย กดข้างล่างลง เห็นฟันไว้ด้วยอันนี้อย่างนี้ อ่ะฮะแล้วอันนี้เรายาหนึ่งสองสามด้วยกัน
ยา
โอเค ผลักนะผลักครูก็เลยนะ ให้ล้มเลยนะโอเคปะหนึ่งสองสามไป
ยา
กินอะไรมาเนี่ย ทำไมแรงดีขนาดนี้คราวนี้ขอลองสูงกว่าเดิมหนึ่งสองสามหายใจ ไอวิไปเร็วฮึบ ยา ไป
ยา
เดี๋ยว แมก็ดีแรงก็ดีอ่ะ มีถังออกซิเจนข้างหลังหรือเปล่า โน อ่ะทีย่าหนึ่งสองสามให้ใจ
ยา
พักกันนะ อันสุดท้าย ย่า อันนี้ไป
ยา
ปากสวยมากโอ้ยเอามาเอามา ย่า เอ้ยโอเคมาคราวนี้ร้องเพลงขอเพลงที่อยากร้องให้ครูฟังหน่อย นี่เหรอจะร้องกุหลาบในมือถือให้ฟังโอเคเดี๋ยวก่อนจะร้องเพลงจะสอนวิธีถือไมโครโฟน เวลาถือไมโครโฟนถ้าสมมติไอ้นี้ทำแบบนี้ได้ไหมลูก เป็นไง ไม่เห็นหน้าเราใช่ไหม ถ้าคุณใส่ถืออย่างนี้ no ถ้าอย่างนี้ล่ะ ทำไมอ่ะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้เนาะโอเคเพราะฉะนั้นเวลาถือ อาจจะ1 นิ้ว2 นิ้วหรือ3 นิ้วก็ได้ประมาณนี้ แบบนี้ ได้ไหม ไม่ให้ใกล้มากเพราะถ้าใกล้มากจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ เสียงอะไรน้ำลายถ้าไกลมากเป็นไงคะ ไม่ได้ยินอ่ะตายนี้ลองถือ เดี๋ยวเอาเอ็กโคก่อน โอเคเอาใหม่อ่ะ พร้อมคุณครูยืนขาชิดนะไอ้นี้เอายืนขาชิดด้วย โอเคไอ้นี้ผลักคุณครูเลย ล้มไหมโอ้โหนี่ทานข้าวแล้วแน่ๆเลยเอาดูอีกทีขาชิด โอ้ยคราวนี้เอาใหม่ไอ้นี้ดูนะครูจะยืนขานี้นะครูจะแยกขานี้นะไอ้นี้ผลักเลยลูก โอ้ยทำไมเยอะเยอะเงี้ยเอาอีกทีเอาใหม่เอาใหม่ ยอมแพ้อะตาไอ้มีบ้างไอ้มียืนขาชิดก่อน ไอ้มียืนขาชิดพร้อมแล้วนะโอเค1 2 3ล้มไหมอ่ะคราวนี้ไอ้มียืนขาแยกขาแบบนี้นะคะสมมติเรายืนขาชิดใช่ไหมไอ้มีขยับขามาสองข้างให้ขาเท่ากับไหล่ยอดเยี่ยมที่สุดคุณครูผลักนะ ล้มปะ เดี๋ยวให้พ่อกับแม่ทำตาม ล้มไหม งั้นเวลายืนร้องเพลงยืนไง ไหน โชว์สิเวลายืนร้องเพลงยืนยังไงคะขายังไงคะถ่ายกับขาค่ะ ขาไงอันนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปทำให้พ่อกับแม่ดูเลยนะโอเคปะ อ่ะถัดไปถามก่อน อุ้ยแม่ เวลาเรียนร้องเพลงว่ายน้ำเป็นไหมคะอันนี้ เป็นหรอหนูว่ายท่าอะไรนะลูกฟรีสไตล์
ผีเสื้อ
ผีเสื้อคุณก็ใส่เคยว่ายตอนเด็กเหนื่อยมากมันต้องแบบ <gasps> อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะคราวนี้เอามือจับซี่โครงสองข้างเจอป่ะลูกซี่โครง ไม่เจอแปลว่าอ้วน เจอป่ะอ่ะ ใต้ซี่โครงนะเขาเรียกกระบังลมพอเราหายใจเข้า <gasps> ป่องเลยอะเราจะหายใจเข้าเหมือนเวลาเราว่ายน้ำอ้าปากสมมติอย่างนี้นะหนึ่งสองสาม <gasps> ได้ปะอ่ะให้ไอ้นี่จับหัวครูห้ามจักจีนะ ห้ามจักจีนะ ครูใส่บ้าจี้ที่สุดเลยค่ะซี่โครงเลื่อนมือลงมาสมมติครูหายใจเข้า เป็นยังไง เป็นอ้วนเลยใช่ไหมบอกความจริงมาอ้วนเปล่า อ้วนไหมเอามาตาไอ้นี้ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเวลาเราหายใจเข้าหายใจเข้าทางปากสมมติเอามือสองข้าง จับที่ซี่โครงใต้ซี่โครงสมมติคุณครูหายใจเข้า หน่อยเก่งมากเราก็อ้วนเหมือนกันนะเนี่ยอะไรที่อ้าวสมมติเอามือสองข้างซี่โครง ซี่โครงนะใต้ซี่โครงนะหายใจเข้า ทางปากทางปากอย่าลืมเอาที่หนึ่งสองสามหายใจเข้า หนาถูกต้องโอเคคราวนี้มา หลังจาก อ้าวแวะทักทายเหรอลูก แวะทักทายไหม <laughs> เดี๋ยวกลับไปทำให้แม่ดูนะดูสิแม่ทำได้หรือเปล่าโอเคปะ อ่ะ <laughs> ไอ้นี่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  นั่งไหมจะนั่งด้วยกันไหมหรือจะยืนยืนดีกว่ายืนดีกว่า ขอเทสหน่อยนี่ คราวนี้ไอ้นี่ทำอย่างนี้โด อย่างนี้ได้ไหม ขอเสียง ขอเสียงหน่อย
โด
สุดยอดไม่ธรรมดา เรเป็นเหมือนจรวด
เร
เฮ้ยนึกว่าเขินนี่จะร้องเพี้ยนไม่เพี้ยนเลยนะเนี่ยอ่ะมี เฮ้ย ฟ้า
ฟา
สุดยอดอ่ะปิดหน้าโซ
ซอ
ลา
ลา
ที
ที
ดังที่สุด
ลา
โดดังๆได้ไหมลูก เฮ้ยงั้นไม่ต้องมีท่าประกอบแล้วล่ะเก่งขนาดนี้
ก็ได้ยินเหรอ
เอาใหม่หนึ่งสองสามพ่อไม่ได้ยินหรอกประตูมันกันเสียงอยากให้ได้ยินหรือไม่อยากให้ได้ยิน ไม่อยากอ่ะมายืนนี่อยู่ในกล้องด้วยกันหน่อยเหงาอ่ะอันนี้มาอ่ะอันนี้อยู่ตรงนี้นะโอเคพร้อม นี่ อ่ะ ขยับไปก่อนเดี๋ยวนะขึ้นก่อน โอเค ขออีกทีนะคราวนี้ไม่ต้องมีมือแล้วเพราะทำได้ ขอโด
โด
เร
เร
มี
มี
ฟา
ฟา
โซ
ซอ ลา ที โด
เฮ้ยพลังเสียงเยอะมาก คราวนี้ยากกว่าเดิมนี่ร้องงี้